เรียนครูอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีครับ น้องๆที่รักทุกคน วันนี้กลุ่มของกระผมออกมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการชะลอความเน่าเสียของส้มจากว่านหางจระเข้ครับ ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับ เด็กหญิงวริศราสิกิวัฒน์ครับ และเด็กหญิงวรัตน์ทองนิมิตรและกับผมเด็กชายกมลภพคมโชติครับ แนวคิดและความเป็นมาของโครงงานของกระผมนะครับ เนื่องจากการติดตามข่าวของกลุ่มของกระผมในปัจจุบันพบว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมักจะใช้สารเคมีในการรักษาความสดของผลไม้เพื่อให้ขายได้นานขึ้น จึงต้องใช้สารเคมี แม้ผู้บริโภคจะนำมาทำความสะอาดแล้วก็อาจจะมีสารเคมีตกค้างอยู่ได้ เนื่องจากข่าวดังกล่าวกลุ่มของข้าพเจ้า จึงได้มีแรงบันดาลใจในการหาพืชมาใช้แทนสารเคมีครับ และได้ตัวอย่างพืช 5 ชนิดคือ 1 คือ แก้วมังกร เพชรสังฆาต ว่านหางจระเข้ แตงกวา และ ส้มโอครับ จึงเกิดเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องชะลอการเน่าเสียของส้มจากว่านหางจระเข้ครับ มีโครงงานนี้มีความมุ่งหมายอยู่ 2 ประเด็นหลักๆก็คือ ประเด็นที่ 1 เพื่อหาชนิดของพืชที่ลดชะลอการเน่าเสียของส้มแทนการใช้สารเคมี และประเด็นที่ 2 คือระยะเวลาที่เหมาะสมต่อการฉีดครับ
ค่ะวัสดุที่จำเป็นนะคะ ได้แก่ว่านหางจระเข้เพชรสังฆาตแก้วมังกรส้มโอ แตงกวาและส้ม การทดลองของเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการหาชนิดของพืชที่ทำให้ส้มเน่าเสียช้าที่สุด โดยการนำพืชทั้ง 5 ชนิดคือ ว่านหางจระเข้เพชรสังฆาตแก้วมังกรส้มโอ และแตงกวา มาปั่นแล้วนำไปคั้นกับน้ำในอัตราส่วน2 ต่อ 1 จากนั้นก็นำน้ำที่ได้ ไปฉีดลงบนผลของส้ม จำนวน 6 ผลนะคะ คือผลที่ 1 ฉีดน้ำว่านหางจระเข้ผลที่ 2 ฉีดน้ำเพชรสังฆาตผลที่ 3 ฉีดน้ำแก้วมังกร ผลที่ 4 ฉีดน้ำแตงกวา ผลที่ 5 ฉีดน้ำส้มโอ และผลที่ 6 คือส้มธรรมดาไม่ฉีดน้ำอะไรเลยนะคะ จากนั้นตั้งทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 7 วัน พบว่าผลที่ฉีดด้วยน้ำว่านหางจระเข้ยังคงมีความสดเต่งตึงมากกว่าผลที่ฉีดด้วยน้ำต่างชนิดกันนะคะ จากนั้นก็นำว่านหางจระเข้มาหาระยะเวลาที่เหมาะสมต่อการ ฉีดน้ำว่านหางจระเข้ลงบนผลของส้ม โดยการฉีดน้ำว่านหางจระเข้ลงบนส้มทั้ง4ผลได้แก่ ผลที่ 1 ฉีดน้ำว่านหางจระเข้วันเว้นวัน ผลที่ 2 ฉีดน้ำว่านหางจระเข้ทุกวัน ผลที่ 3 ฉีดน้ำว่านหางจระเข้2 วันต่อ 1 ครั้ง และผลที่ 4 คือ ฉีดน้ำว่านหางจระเข้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ฉีดอีกเลย พบว่าระยะเวลาที่เหมาะสมต่อการฉีดน้ำว่านหางจระเข้คือการฉีดน้ำว่านหางจระเข้ทุกวันแต่ฉีดในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ
ในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่าน้ำคั้นนะคะ จากว่านหางจระเข้ที่ฉีดลงบนผิวเปลือกของส้มนะคะ จะทำให้ส้มมีความ ยืดอายุความสดได้นะคะ จะทำให้ส้มเน่าเสียช้าลงค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ใดที่ต้องการนำ ที่จะทำให้ผักผลไม้ในบ้านนะคะ มีความสดโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการใช้น้ำว่านหางจระเข้นะคะ ฉีดลงบนผิวเปลือกของส้มค่ะ จะทำให้ ผักผลไม้แล้วก็ส้มต่างๆนะคะ จะทำให้มีความสดยิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการในทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถนำพืชในท้องถิ่นนะคะ มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ สามารถชะลอการเน่าเสียของพืชแล้วก็ผลไม้ได้นานขึ้นนะคะ สร้างประโยชน์ของวุ้นในว่านหางจระเข้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับพืชในท้องถิ่นของเราได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ